มื้อนี้อุ้มก็พามาเที่ยวบึงบอระเพ็ดเด้อจ้า กะไปชมข้างในนำกันเลยเด้อจ้าว่าข้างในสิมีปลาอิหยังให้เราไปเบิ่งเด้อจ้า
ไม่เคยเห็นปะการังเลยอ่ะ
ปลาสวยไหม อ๋อ สวยไหม โอ้ ปลาพิมพ์ดูปลาข้างบนอ่ะสวย
หน้าปลาสีอุ้ยมันน่ารักอ่ะมันมีอีกตรงนึง
เออ ตรงนี้คืออะไร ปะการัง
ปลา
อุ้ยปลา ปลาอะไร
ปลาปลาอะไรอ่ะ
อ่านดินี่
ปลาดุกทะเลเหรอ
ปลาอะไรเนี่ยฉลาม
ปลาฉลามเหรอ ปลาอะไร
โมเมนมันมีชื่ออยู่อ่านดูดิ
นี่ไง
ยาวยาวยาวปลาฉลาม
ปลาฉลาม
ปลา
ปลาฉลาม
ปลาฉลามกบ
ฉลาม
แม่นอยู่ ปลาฉลามนะ
ปลาฉลามกบ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามเหรอ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามกบ
ปลาฉลามกบ อ๋อ ไหนป้ายอ๋อนี่ไงปลาฉลามกบ
ปลาเนี่ยปลานีโม่เนี่ย
นี่ปลาอะไร
กบด้วย กิน นี่เด็กมีหอดซื้อเอ็นมัน
เออ มีชื่อบอก
นี่ไหม
ปลาไข่
ปลาปลาไข่ตา
ปลาแดง ปลาอมไข่ คีบยาว สวย ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนอ้าวอุ้ยน่ารักจังพิมพ์
นี่ ค่ะ เฮ้ยปลานีโม่เหมือนปลานีโม่เลยอ่ะ
เออปะการังสวย
หนูอยากได้อ่ะ
ฮะ
ตัวมันงับมือแม่มันจะอมไข่ แม่นาฬิกาแม่ ตัวนี้ตัว
พิมพ์ไม่เอาเข้าปาก
ตัวนี้
ยังไม่หมด เอาให้มันหมด เดี๋ยวไข่
อยากไว้มัน
ก่อนได้เด้
อ่ะพิมพ์เอามันเกาะเอาให้มันมาเกาะเออนั่นเนี่ยพิมพ์ น่ารักจังเลยเอาให้มันกิน
ไม่เอา
อาหารมาจิ น่ารักจังเลย
กลัวมันตกอ่ะ
อ่ะให้มัน
เอาไม่ได้
สองตัวเลยพิมพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
แม่หยิบให้
เออมันกัดมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันแกะแกะเองได้ด้วยอุ้ยตัวหน้ามาแล้วอ่ะ คนละตัวอ่ะ น่ารักจังเลยพิม
เกิน
เอาให้มันจิ เดี๋ยวแม่แกะให้มัน
เยอะมาก ตัว หลายตัวมากเลยนะ
หลายตัว
เฮ้ยมันเห็นแล้วว่าแล้วมันมาเลยอ่ะ แล้วไม่ได้
ไอพีนี่เอามาให้มันบนไหล่แม่เนี่ย ว้าวนกน่ารักน่ารัก
อุ้ยตัวนี้ก็
ไปดูทางนี้ไหม ทางนี้ก็เยอะนะพิม พิม ชอบตัวเนี้ยสีสวย
มันกัดหรือเปล่าอ่ะ
ฮะพิมเอาไปป้อนตัวใหญ่ไหมล่ะพิมป้อนตัวนี้หน่อย
มันหนูป้อนไปแล้ว
ให้จับอะไรแก
พอ
พิมโอ้เต็มเลย
กลับไปอีกแล้ว ทำไมของแม่ได้เยอะเลยอ่ะ
เอาพิมเอามาให้มัน บนนี้ บนตัวแม่นี้
เดี๋ยวขอซ่อนไว้ใน ขอให้มันมาอยู่บนหนูบ้างเถอะ อ้า กัด แม่ มันมาบนหัวหนูเหรอ
เต็มเลยเลยพิมพ์ กระต่าย มีแพะมีแกะ
อยากให้หาแก่
เต่ามีเต่าด้วยตาย
อืม
เต่าไม่เหรอ
ไม่วันตัว
แม่บ้านมันจะ
อันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
ตัวจริง ไม่เลยนะ
ไปนั่งตรงนู้น
แม่อันนี้เราให้ได้ใช่ไหม
ได้หญ้าก็ได้
ไม่ให้ตัวนั้นน่ะ มันนั่งอยู่ หน้าเหมือนกันเลย ให้มันทุกตัวนะมันจะได้อิ่ม
อันนี้มัน
นู่นตัวหนึ่งอ่ะ นู่น เอาให้
ตัวนั้นก็กินได้นะ
ไป
เออแบ่งมันกินด้วย
ไปแบ่งไป
เดินไป
สงสาร
นี่ด้วยเนี่ย สงสารเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หอมอ่ะ โดนแย่งเหรอ แต่ตัวนั้นก็ หมดแล้ว
นี่นี่นี่
หมดแล้ว
ซื้อขนมปังกิน